สวัสดีครับ อยู่กับผม NAMEYGG กับเกม Arknights นะครับ ก็ต้องขออภัยที่หายไปนานด้วยนะครับ เพราะว่าคนเราก็ต้องมีการพักผ่อนนะครับ ก็จริงๆก็ขี้เกียจแหละ หาเอ้ยก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกิจกรรม Near light นะครับ ซึ่งในส่วนของกิจกรรม Near light เนี่ยด่านฟาร์มผมก็ได้เล่นไปหมดทุกด่านแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาทำอะไรนั่นแหละครับ ใช่แล้วครับวันนี้ผมก็จะเล่นด่าน NL-10 ให้คุณผู้ชมดูนะครับ โดยใช้ Operator เพียง ห้า ตัวนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนพฤษภานะครับ เดือนที่ ห้า ดังนั้น ห้า ตัวก็พอนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีการซ้อมแต่อย่างใดนะผมเล่นสดๆล้วนๆเลยนะครับ ใช้สติปัญญาและสมองเท่าที่มีนะครับ โอเคนั่นเราลุยกันเลยครับสำหรับด่าน NL-10 นะครับขออนุญาตใช้ practice ก็พอนะครับผมเปลืองค่าสมองนะครับปกติสมองก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะโอเคนะครับนั่นตัวที่เราจะเล่นก็มีนะครับชิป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 
郷に入っては郷に従え。
แล้วขออนุญาตยืมเพื่อนอีกสักตัวนะครับผมเอาเป็นพี่เสือภูเขานั่นเองนะครับ นี่ครับโอ้ เอ็ม สอง นะครับโอเคนะเราไป mission start กันเลยนะครับสำหรับด่าน NL-10 นะครับ บอกเลยว่าเช็คเดียวผ่านแน่นอนนะครับก็โอเคนะครับ
作戦の準備はできたか。
เริ่มมาก็วางซากะก่อนเลยแล้วกันนะครับ
各員、迎撃態勢。
ไปตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ What the fuck โอ้ยน่าน่าน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึง
承知した。
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้
Yeah, boy.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่นะครับ เอาพี่เสือเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ วางซากาไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ต่อด้วยพี่เสือนะครับ อ่า โอเค เพิ่ม ดี พี สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำไมพี่เสือผมไม่หันซ้ายวะ อย่างนี้ก็วางไว้อย่างนี้เลยกันนะครับ เดี๋ยวเอออืม อืม อ่า อย่างนี้กันครับ
自分のための戦いを。
เพื่อแสงสว่างที่เพียงพอนะ อืม อย่างนี้แล้วกันครับ
モンスター。
อุ้ย เชี่ย เชี่ย เชี่ยเฮ้ย โอ้ ได้อยู่ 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 โอ้เกือบไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย โอเคนะครับ น่าจะได้อยู่นะ อย่างที่ผมคิดไว้ น่าจะใช้ได้นะครับ โอเคครับ Boss มันเกิดใหม่แล้วนะครับ
状況。最適な布陣を考えて役目を果たす。
อันนี้กดนี้ไปนะครับ ซึบมันสตัน มันล็อก โอ้ เอ้า ตายเฉยนะครับ มา easy แล้ว โอ้โห บอกเลย What the fuck ไอ้แมลงสาบเอ้ย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เราเริ่มใหม่ได้เสมอนะครับ โอเคครับ ไปอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับ ลุย อืมอืมบอกเลยนะครับว่าได้อยู่นะครับ สบายสบายครับ ชิวๆเนี่ยต้องระวังแมลงสาบนะ เดี๋ยวแมลงสาบจะมานะครับเราก็ต้อง วางนะครับ ชึบ
無茶ぶり。連綿たる山々となれ。
เฮ้ยเชี่ย
承知した。決まった。
What ไอ้เอ้ยงั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนวิธีวางสักนิดนึงนะครับ ไปพี่เสือลุย
戦いの時だ。
อืมอืม เรียบร้อยนะครับ ชิวๆนะชิวๆบอกเลยว่า ชิวๆนะครับ จังหวะนี้
承知。
วันนี้เรามาวักเอามาดักตัวธนูนะครับ เพราะว่า ซี โอ เอสมัน
何か考えがあるのか。
เปิดตัวล่องหนได้ในเองนะครับนั้นก็มีปัญหานะครับ
こちらの愛、我が意向にかき消されたり。
เอ้า what what
こちらに。
อืมเกือบตายผมเห็นเลยนะครับ เกือบตาย เดี๋ยว เดี๋ยวดีเฮ้ย โอ้ what the fuck what the fuck is that? Oh shit อ้าวมามามา อ่ามันเข้าไปก่อนนะมันเข้าไปก่อนนะ อ่ามึงเดินเข้าไปเลยอ่ะมึงเดินเข้าไปเลยอย่าเข้านะใช่ไหม อืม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  ดูเหมือนว่านะครับผมจะต้องเปลี่ยนแผนสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนจากซากะนะครับเป็นสเปกเตอร์นั่นเองนะครับผมว่าน่าจะน่าจะโอเคกว่านะครับ จากที่ผมได้คิดไว้เมื่อกี้นะครับสเปกเตอร์
あなたがおっしゃるのでしたら。
โอเคนะครับ แล้วก็เป็น Mountain นะครับ โอเค
かの
เดี๋ยวสิ พี่จะเดินไปทางนั้นทำไมวะ What
命令を。
เดี๋ยวผมลืมตี
何かか
โอ้
主らの愛、
shit
我が意向にか。
เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่เนี่ย ได้อยู่เห็นไหม สบาย สบาย ยี่สิบสอง อ่ะกด skill หน่อย
父が私の声に応え。
โอ้ยเดี๋ยวเร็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 ว อืม วู้ฮู้ Easy ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน NL-10 ด้วย Operator เพียง ห้า ตัวนะครับ จริงๆ มันใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมมีสมองแค่นี้แหละครับ ก็คอยติดตามด่าน อี เอ็กซ์ กันได้เลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้ผมต้องการพักผ่อนนะครับเอาจริงๆก็ขี้เกียจแหละอืมก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกด LIKE นะครับ ได้ใจกด sub ใส่ใจก็กด SHARE เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ